ครับผมครับผมสวัสดี
มื้อนี้มาร่วมกัน
มื้อนี้มาโฮมได้มาพบมาพ้อแม่เพชร
ครับ มาร่วมกัน
เออ
มาห่มมาตอมมาโฮมกัน
พ่อมาพูดไปกับเพิ่นหน่อยเออ เพิ่นนั่นพากันมาเอาเลขกันลาวน้ำปู
อาจารย์นักคำนวณหวย ครับ
เพิ่นก็เลยชวนมาเฮียนจ้า ว่ามามาสิมาเอาเลขลาวว่าซั่น มื้อคืนมันก็ เลขตัวเขาบ่ได้เขียนใส่22ตัวเดียวขอโทษหลายๆเด้อ FC โอ้ยเอาแต่2สูตรใส่สูตร3ได้22ตัวเดียวบ่เขียนใส่ว่านี่แหม เอ้ยเงือดหลาย
เอ้าอันนี้เจ้าเก่าที่แม่เพชรให้แม่เพชรเขียนให้คือเก่า
ตั้งเจ้ามีแต่ข่อยเขียนให้ยามใดก็ได้
ลายมืองาม
ไปเฮียนคือกันเออได้มืองามตี
ลายมือนี่ครับ ลายมือ
เนาะ
เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะเลข ลาวพัฒนาเจ๊นางมาเอาอย่างพ่อเออยังมาเอา
ไม่
ยัง
บาดนี้
สีน้ำเงิน
นี่เด้อนี่ค่ะ
สีแดงสีน้ำเงิน
ครับลอกตัวใหญ่ครับ
เด่น 4รอง3ค่ะ
โอ้
เมื่อวันศุกร์เดี๋ยวก่อนก็รูดได้เขารูดอยู่
ครับ
ได้เก้ารูดเก้าเมื่อนะมันก็ออก49
สีน้ำเงินน้ำ
ข้อยก็ได้อยู่ข้อยก็รูดเก้ามันบ่ออกตัวจอนี่แหล้วช่วงนี้ ลาวพัฒนาเนาะ ก็สิเขียนงามๆคือบ่แต้มคือกันแล้ว
บ่ได้ดอกผมคนหลายอารมณ์ผม
ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันที่15บ่
16
16
เอา16บ่
ครับ
เอาก็คือเขียน15จ้ะนะ เอาเมื่อวันที่15เนาะ
เขียนไม่ก็ได้ครับ
อ๋อเขียนใส่วันที่ 16โอ้ลืมโอ้ยข้อยเฮ็ดเลขน้อยข้อยเฮ็ดเลขอันอิหยังอัน
ถ้าวันนี้
เฮ็ดเลขน้อยไว้ข้อยเลยเขียน
โอ้ย
วันที่ 16
ไม่มาดูตู้
กันยา
สีน้ำเงินเนาะ
24 เป็นไงเนาะตู่เนาะ
ครับ
24ตรงกับพ่อแต้มจักตัวหนึ่ง ทำไมก็เบิ่งบ่หัน
413
2413 44โอ้ยเสียดายเลข22หกขึ้นนี่ แต่มันลืมครับ
423
ถ้าจันเราสิได้ใส่สว่าง มันเป็นอย่างนี้นะ มันซ้ำกันกับสร้างเนี่ยสูตรของข่อยก็บ่คือหมู่
ครับ
ครับ
ข่อยเสียจังสิไปเลย
ผม
ตามสูตร
34
รูด4
ครับผม วิ่งรูด 4
วิ่งรูด 4นั่นแหละ
ต้องซื้อไปเพชรกังห้ามดีเนาะ
4 รอง3
งาม
พุ่งไว้สีแดงใส่นอกขอปากกาสีแดงเลย รูด4เมื่อนั้นก็รูดเก้ามันก็เข้า9สีแดง รูด4
เอาเบิ่งตัวเน้นของแม่เพชรสิตรงกันบ่โอ้ตรงกัน
เอา แต่ว่าตัวเด่นถ้ามันออกคือเหมือน44อันมือมันออก408นั่น มันจะเป็น04เด้ เดี๋ยวค่อย ตามสูตรมันว่า
ครับผม
มันจะเป็นข่อยสิเขียน ถ้ามันคือมือนั่นมันจะเป็น 204จังสี่นะ
อืม
บาทนึงมันก็จะเป็น402มันออกเก่าๆนั่น
โอ้นี่
ตามสูตร
อันซีซีต้องเป็นสองอันบ่แม่เฮ็ด
มันสูตรของมันต่างหากแต่ว่าบาทมันมาตรงเป๊ะมือออกเก่าๆนี่แหละมันอยู่นี่
อ๋อ ครับ
อันมือผู้ขอยเบิ่งนั่นผู้นั้นผู้นี้ก็บ่ถือมีข่อยถือผู้เดียวเก่าๆนั่นโอ้ยข่อยเงินจนหัวสิแตกฮ่าเรียงยังมาออกเก่าๆอันนั้น บาทก็อยู่ในสูตรเดียวกับอันเลขออก22เมื่อคืนข่อยลืมใส่ ข่อยลืมบ่ใส่
204 402
สูตรสองเมื่อนั้นสูตร99 99มองอยู่นี่ได้99อีกอยู่มองนึงมันสิก็สิได้อีก99นะบาทเมื่อนี้ต้องมอง22เขาบ่ลืมเฮ็ดใส่เมื่อคืนนี่โอ้ยมือหมุนเล่าเมื่อคืนนี่ อันนี้ถ้าเป็นจังสี่ก็402เลขล่าง44มันจะไปคู่กันจังสี่
402
ถ้าตามสูตร204 204มันก็จะเป็นเลขล่าง32สินะ นี่หมดเท่านี้ละจ้า ตามสูตรแม่เพชรเนี่ย เดี๋ยวนี้เลขข่อยบ่อันเลขเล่านี่เลขสามตัวว่าเขาจ้าเตีย แต่ว่าไปเขาเลขน้อยนั่นสู้มือเลขสามตัวนี่
ตัวเลขสามตัว 204
เขาเลขสามตัวสู้มือ แต่ว่ามันหลายตัวร้อยตัว ร้อยตัวนี่ไม่พลาด
โอ้เลขร้อยตัว
เอา
ร้อยตัวมันกับบ่พลาดมันก็คุ้มค่าเด้
เอาว่างไว้หันละตาหันมา
เอาว่างไว้น่ะเออ
มันก็คุ้มค่าเด้ ร้อยตัวนั่น ร้อยตัวซื้อร้อยหนึ่งก็ได้800พุ่น
ครับผม
ว่า หลักร้อยมันถืออยู่แล้วนั่น โอ้ยหลักอันหลักสิบมันถืออยู่แล้วร้อยตัวนั่น เอาเขียนเอายัง
อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอได้ครับเด้อ
จ้าแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อซ้ำนี่ล่ะ
ครับของแม่เพชรเนาะครับเนาะ
แม่เพชรลาวพัฒนาค่ะ ตามสูตร
2413 4423
โซกโปกใส่ให้ได้แม่
3444
มาต้องของไก่ใบเนี้ย
โอ้แสดงว่า ไอ้เพชรเน้นซีซีเนาะครับเนาะ
ค่ะนี่หนึ่งซีซี
ครับเน้นติดซี
ติดซีน่ะนะติดซีรูด
เน้นติดสี่
ครับผม
ซีรูดซีร่องสาม
ครับ
เอาตัวเน้นสองตัวอันคือบ่วงกลมอันนี้แม่
ก็นี่เด้
โอ้เน้นสี่สี่
เออนี่ซีซี
เน้นเป่าซีซี
เออสองซีแล้วเมื่อนี่มันออกแปดซีมันก็อยู่นี่ละ
โอ้กับสองสี่
สองซี
จ้ะนี่สี่ละเห็นว่าซีซีมีแต่สองหมอง
ออกซี ซีสองออกแล้วมันออกสองซีว่าวันนี้
ก็บ่รู้
โอ้ยเปลี่ยนได้หมด
เนาะ
มันเป็นจังซั่น
ครับแม่น
เห็นบ่เลขสี่เก้าแล้วเมื่อนก็มาออกเก้าสี่นี่
แม่นออก
ครับ
เออ
สี่เก้าแล้วมาเก้าสี่สี่เก้าอยู่นี่
เออเออเออ
เป็นไปได้เบิดนั่นล่ะ
มันก็เป็นสูตรของนั่นแต่กี้เลขสูตรนี่
ครับ
เขานี่บ่บาเพราะสองงวดเดี๋ยวจะเข้าเป๊ะเข้าเป๊ะเข้าสามตัวดูดู ทุกมื้อนี่โดนดังเข้า
โอ้ยหาหน้าเตียงไว้เนี่ย
จ้ะ
FC ตาไล่แล้ว
FC ตาไล่
เอาจะตาไล่ด้วย FC เอ้ย
เออเปิดวาบบีบวาบบีบอยู่
เออ
ว่าวิวไปปั่นใน
เออ
ฉากของหมอลำ
<laughs>
อันนี้เป็นบนล่างเนาะครับแม่เพชรเนาะ
บนล่างเลยค่ะ
ครับผม
โอ้ยไว้มาปีนี่
วร
FC มาเปลี่ยนก็อีกแล้ว
ถือกันกับเจ้าวะตู้เพชรนี่
ของ
ตู้เพชรอันถืออยู่
ตรงอยู่ครับ04
ของเจ้า04ติอ๋อ
ครับ ของผม
สูตรของมันจะเป็นท้าย 4
โอ้ของผมมัน40
สูตรของข่อยเนี่ยเลขศูนย์นี่มักจะเป็นท้าย
แต่ว่าวิ่งรูดตัวเดียวกันครับ
วิ่งรูดนั่นคันรูด4กับส่วนมากมันจะเป็นท้ายแล้วเดียวก็เป็นหลักสิบอยู่แต่ส่วนมากมันจะเป็นท้ายคือเหมือนของรูดเก้ามันก็จะเป็นเก้าท้ายเก้าเก้า
ครับ
งวดนี้รับรองว่า4มาแท้บ่มีรุดคันรุดนี่ให้ดีดเลย
โอ้ยอย่าประกันปานนั้นพ่อเอ้ย
<laughs> เว้าม่วน
ข่อยบ่กล้า เว้าเด้เพราะว่าเว้าไปแล้วลางเทื่อมันก็บ่แม่น
บ่เป็นหยังเว้าม่วนไปซื่อ
เฮามั่นใจว่าสิได้คักๆมันก็บ่ได้ค่ะ
อ่ะพอเพชรอ่านอีกรอบดูบัดนี้
อ่านให้พ่อ
อ่านอีกรอบของเนาะครับเนาะลาวพัฒนาของแม่เพชรงวดวันที่16กันยายน2565เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ก็มีอันนี้บนล่างเนาะแม่เนาะ
จ้าบุญหลังไปเลย
บนล่างเนาะครับเนาะ
แยกบ่ได้เด้อข่อยบ่แยก
แต่ 2413นะครับเนาะ4423 34แล้วก็44 2เที่ยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
คันเฮาบ่ตอบบ่ย้ำก็บ่ได้เนาะครับเนาะก็ต้องเบิ้ล44เนาะพี่น้องเนาะ
เออ
วิ่งรูด4กับ3เน้นที่4เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข3ตัวก็204 402เนาะครับเนาะ อันตัวฟังนี่อัน32กับ44นี่ให้เน้นล่างครับนี่
อันนี้ถ้าตามสูตรมันนี่ก็204 204เลขล่าง 32 402เลขล่าง
โอ้เป็นเลข โอ้เป็นเลขล่าง
44 ถ้ามันออกก็มันจะเป็นคู่กันมาแบบนี้มันจะตรงเป๊ะไปเลย
เอ อเออเออ ครับ
เออถ้าบ่ออกก็คือบ่ออก
อืม ครับผม
คันบนออก204เลขล่างต้องออก32 ลักษณะสั่น
เออกับว่าล่ะมันอาจจะออกอัน52สิก็ได้เพราะว่า2มันจะเป็นอันหลักร้อยอยู่แล้วจ้า
ครับ ครับผม
เอออันนี้ก็จัดใส่นี่ซื่อๆเออนั่นล่ะเออเออนั่นล่ะเออ
อืม เป็นบ่สามมา สองมาตั้งสามตัวสี่ตัว
สามมาหลายตัวนี่ล่ะ1 2 3 3มาหลายตัว ตั้งแต่มันก็มักจะออกตัวนี้เมื่อนี่ข่อยวิ่ง3กับ8เลขออกมา83
ครับ
03 03เลขล่าง83ตอนก็ถือ10,000วิ่ง8วิ่ง3ก็เฮ็ดมันก็ออก83แต่โดนละละ บ่ไม่คือไม่
มองไม่คือไม่เนาะ
บ่ไม่ก็คือไม่
โอ้ยแม่เอาพี่แคปหน้าจอนะครับเด้อ
ค่ะ
อ่ะขอขอบคุณขอบคุณแม่เพชรที่แบ่งปันสาวเรา
ค่ะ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  ขอบคุณ
ครับผม
สาวลาว
หลายๆเด้อค่ะ
ครับผมครับผมครับผม
FC ก็
ครับ
ครับผม
เขาบ่เขาก็อย่าว่ากัน
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับผมครับผม
ครับผม นี่คือลาวพัฒนาของแม่เพชรกันนะครับผม
เออ
เมื่อนี้บังเอิญ
คันว่าบ่มันบ่เข้าก็บ่อยากเฮ็ดว่าซั่นก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดข้อยก็ได้เฮ็ด
อืม
ครับผม
เออ เฮาบ่อยากเฮ็ดเด้อคันว่ามันบ่เข้า
เหตุเพื่อแบ่งปันให้ FC
ก็
ก็แบ่งปันก็แล้วแต่เขาเจ้าสิมักนะเออ
ครับผม
ท่านบ่มากับพานได้เนาะ
FC ก็
เออ
อยากได้คือเก่าเนาะ
เออ ป้านี่ไปแม่นไปเอิ้นไปอันหมู่บ้านว่าอันเกนางว่าเอ้าเพิ่นไปเอาเลขเนาะเจ้าอยากได้เพิ่นเจ้าอยากได้เนาะแม่เพชรว่าซั่นมันสิทันบ่ล่ะเพิ่นนั่งลงเอา
เวลาลงบ่พอ
ครับ FC นี่คือเรียกลาวพัฒนาของแม่เพชรเนาะครับเนาะ
คือเรื่องมันหลายเลย
มื้อนี้แม่เพชรเพิ่นได้มีโอกาสมา
ใน 98เพิ่นลงอยู่นี่เพิ่นเอาอยู่นี่
หาพ่อแต้มฮอดเฮือนเนาะครับเนาะ
เจ้ามาเบิ่ง
98เพิ่นเอาอยู่เพิ่นลงอยู่
บ่แม่นเจ้าก็สิบ่ถามข่อยอีก
ครับก็มี 24
แม่นอยู่โทรเอาเองเพิ่นก็ได้
ข่อยเฮ็ดตารางไว้เลย
อันนี้เพิ่นเว้าจนสิจะปวดปากออกก็ได้
13 44 3 2 3
เอาเจ้าถ่ายรูปไว้ก็ได้กล้องเจ้า
3 4 4 4 นะครับเนาะ
กล้องเจ้าเจ้าสิได้
แม่เพิ่นให้วิ่งรูด
บ่มันนั่นเวลามันบ่พอ
เจ้าถ่ายรูปไปก่อนก็ได้ก็ได้กิน
4 4กับ 3นะครับเนาะเพิ่นเน้นที่4นะครับ FC
เอ อน้อยสุด ข่อยสิให้เจ้าเอาเด็ดๆเลย
ครับเลข3ตัวก็มี
เออ
204
เดี๋ยวมันได้ก็ส่งเงินมาให้ก็ใส่นำเด้อ
402ก็มาเน้น
เด็ด
32 44 นี่นะครับเนาะ
น้อยเด็ดๆสูตรแม่เพชรนี่
เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ FC เอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ
บ้านนี่ ข่อยบ่มีผู้ใดบอกข่อยข่อยเรียนเอาเอง
อืมตัวที่เอง
ผิดพลาดเฮาก็บ่ว่ากัน
ฟังสิเว้าสู่ฟัง เลขออกมา 497นี่
ครับ FC เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็ขอให้อวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม
มันสิมี8 บ่มื้อนี้นี่ 497 ปั๊บนี่ มือบาดมือรุ่นมา
ให้โชคให้มานเนาะครับเนาะให้ถูกหวยรวยเงินกัน
เอาตัววงไว้เด้อเอาตัววงไว้ก่อน
อืม
เออมันสิมี8บ่ข่อยจะเด่น8 สูตรมันนั่นสูตรของมันน่ะ
ครับรุ่นไทยแล้ว 2 ทุ่มครึ่งรุ่นลาวอีกเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้
ข่อยก็ลำเลียงเบิ่ง ร
เอาไว้พอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ
อบพิเศษมันก็ออก 452ก็บ่ถูกรอบที่สองมันออก88 กับ
สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ขอกราบสวัสดีคร
ใช่ลองมือแรก
86เอาตัวเดียวเด้
ับ
ครับผมโอ้ตัวเดียว
เออเอาตัว